อืม
เออ
แตงครับแตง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 
กินแตงโมแดงๆ อืมแซ่บ แซ่บแซ่บ
หวานไหมลุง
หวาน
เอาในระหว่างในระหว่างรอปลาเราก็ <laughs> กินในแตงโมไปก่อน
นั่งกินแตงโมก่อน
แรงดีไหม อืม
อืม ชื่นใจ
อืม ยอด โอ้ย เอา
เมื่อเขากินอะไรนะ
ฮะ
กินอะไรจุกนะ
ฮะ
กินจุกเหรอ แบบกิน
จุ
เออจุก
อืม
โอ้โห กินดิบๆเลยเว้ย
หวานดี
อืม
หวานไหมลุง หวานนะ
หวาน กินมาหนานี่บอก
หืม
กินอันนี้มั้ง
มาก่อนเดี๋ยวทิ้งลง
กินในถังขยะ
มาแล้ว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 
ไหนบอก
ลุ้นไหมลุ้นไหมลุ้นไหม
เฮ้ยไปเอาอะไรใครมาเนี่ย
ฮะ โอ้ของ
ไปเอาตะไคร่ใครมาเนี่ย
ของของลุงเสิร์ชเหวี่ยงลงไป
อ้าวเฮ้ย
เออลอยมาแล้ว
ของผมแม่
ไปเหวี่ยงอะไรไปอ่ะ
ตะกร้อเนี่ย
เออแต่ก็แต่ก็
เออ
ฮะ
มันติดตะกอแกบ้าดิ
น่าจะใช่
ปลามติดเบ็ดฉัน
อืมแต่ก็ลอยไป
โอ้ยตัวนี้เองไม่ต้องถ่ายแล้วอันนี้ เออ
เออแต่ก็ลอยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เออมาแล้ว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  หรือว่ามันอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
อันเดียวกันนี่แหละ
อ๋อมันเกี่ยวกันมาเอง
เออ เอาแกปลด
อ่า
นี่
เนี่ยลุงไม่
ปล่อยปล่อยนะ
ลุงไม่ดึงขึ้นก็ไม่รู้นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาป่ะปล่อยไปนะตัวเล็กนี่
ปล่อยนะ
ปล่อยไปเถอะ
อืม ตัวนี้ไม่เอานะครับตัวนี้ <laughs>
อืม ตัวนั้นไม่เอา เลี้ยงไว้ก่อน
ปล่อยคืนธรรมชาติ
โอ้เยอะดีว่า
ไหนมันแค่สามตัวเองเบ็ดอ่ะ เดี๋ยววิ่งไปอีกวิ่งไปอีกแก้ววิ่งไปปล่อยนะ วิ่งไปเดี๋ยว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 
แสดงว่ามันลอยมาติดเบ็ด
เป็นร้อยเอา
หรือว่ามัน เบ็ดมาเกี่ยว ตอนที่สาวขึ้นเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ออกยากกันนะถ้าถ้า
เธอจะดึงไอ้นี่ใช่ไหมเออเออ
อืม
ก็จะลองดู
เบ็ดติดตะข่าย
อืมไป
เบ็ดตะข่ายติดปลา
เลาะไป
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
เลาะ
<laughs>
ไหวมันนี่
จะโยนไปเนี่ย
ไอ้นั่นกี่เซนน่ะลุง
น่าจะหกนั่นแหละ
นะ
ครับ หกเส้น กะว่าจะเอาไปตกดูในบอ
อ๋อ
บอที่กำลังเพชร
บุ๋มบุ๋ม
เราคิดว่าปลามาตัวใหญ่
พาแตงโมอีก
ไฮ
พาพา เออแซบแซบนัวนัวกับแตงโมไปก่อน <laughs> ตอนนี้ปลายังรุน
ปลานี่
ได้ปลานิล
ไม่ไม่มีใครใช้เบ็ดแบบนี้มั้งในตรงสระเนี่ย
สามตัว
เฮ้ยแตก
มันแก่ไงครับ มันเลยแร่ง
นี่
อืม
เพราะปลาเนี่ยมันมันเลยไม่ค่อย
อ่าโห
โอ้
กิน
แดงจั่วเลยเว้ย
ยแดง
แร่งมันแก่ แก่จัดเลยเนี่ย
ครับ
อ๋ออย่างนี้แก่แล้วเหรอ
ครับ อันอันนี้เนื้อ เนื้อดีเปล่าลูกนี้ไม่ค่อยดีมั้ง
ไม่เคยดีได้เนี่ยเนื้อมัน
ลูกนี้ไม่ดีอย่าไปกิน
อ๋อ
ลูกนี้ไม่ดีครับ
เสียแล้ว
ที่มีมันมีแรงแรงดันอยู่เมื่อกี้นี่
นิ่มนิ่ม อ่ามันดังโบ๊ะอย่างเงี้ย
ดังโป๊ะโป๊ะเออ